สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับมาดามแอนค่ะ วันนี้มาดามแอนจะมาบอกเคล็ดลับของความสวยของเส้นผมของมาดามแอน หลายคนนะคะ คงจะเห็นอยู่เสมอเนาะว่ามาดามแอนเนี่ยจะไว้ผมที่แบบผมตรงยาวแบบนี้ตลอด จะไม่ค่อยม้วนหรือหรือดัดหรืออะไรอย่างนี้เท่าไหร่นะคะ เหตุผลหนึ่งที่เราไม่ดัดผม เพราะว่าเข็ดค่ะ เคยดัดผมครั้งหนึ่งแล้วแบบคิดว่าผมมันจะเป็นลอนสวยตลอดเวลา ปรากฏว่าคือเราเป็นคนที่แบบเป๊ะอะเอ้ยลอนลอนฉันต้องสวยตลอดเวลาจะให้มาเป็นลอนฟูๆหย่อยๆอย่างเงี้ยมาดามไม่ชอบ ปรากฏว่าพอไปดัดมาแล้วสุดท้ายต้องมานั่งม้วนผมทุกวัน <laughs> คือมันลำบากต่อชีวิตมาก ก็เลยปฏิญาณตนเองว่าต่อไปนี้ฉันจะไม่ดัดผมแล้วฉันจะไว้ผมตรงให้มันแบบตรงตลอดแบบนี้แล้วแหละ แล้วถ้าวันไหนเบื่อเบื่ออยากจะม้วนลอนก็ค่อยไปร้านทำผม หรือใช้โรงม้วนผมไฟฟ้านะคะ มันก็จะเปลี่ยนลุคเราได้ง่ายกว่านะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวฝากไว้เลยสำหรับคนที่แบบ เฮ้ย ฉันอยากจะผมผมลอนสวยๆ มันไม่ได้เป็นไปตามที่เราคิดนะ <laughs> จริงๆ แล้วก็ที่สำคัญคือการดัดผมเนี่ยมันทำให้ผมเราเสียด้วย เพราะว่ามันถูกเคมีย้อมกัดไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ แต่การที่เราไม่ดัดผมก็ใช่ว่าผมเราจะดีเสมอไปใช่ไหม มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องมีการบำรุง การดูแลรักษามันมากน้อยแค่ไหนนะคะ วันนี้เราจะมาบอกเคล็ดลับว่าจะทำยังไงให้ผมแบบดูดีมีน้ำหนักแบบนี้ ทั้งๆที่จริงๆแล้วมันก็สระผมเสร็จก็ไม่ได้ดูแบบไม่ได้ดูดีแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาชมพร้อมกันค่ะ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ตั้งแต่กระบวนการสระผมนะ ปกติมาดามแอนสระผมเนี่ยก็จะใช้ Shampoo ยี่ห้อนี้ค่ะ tsubaki นะคะ ตัวนี้จะเป็นของญี่ปุ่น ซึ่งเราไปญี่ปุ่นทุกปีปีละหลายรอบอยู่แล้วนะคะ เราก็จะมีการซื้อมาสต็อกเก็บไว้ ซึ่งตอนนี้สต็อกหมดพอดี แล้วเดี๋ยวเดือนหน้าจะไปญี่ปุ่นอีก ก็จะทำสต็อกกลับมาอีกค่ะ คือการแบกยาสระผมกลับมามันก็ค่อนข้างหนักใช่ป่ะ แต่ก็ยอมเพราะว่ามันถูกกว่าซื้อยี่ห้อนี้ในไทยค่อนข้างเยอะนะคะ ซึ่งเวลาซื้อเราก็จะซื้อชนิดถุงเติม แล้วก็มันมีทั้ง Shampoo แล้วก็ Treatment ซึ่งเป็นครีมนวดผมนะ ก็จะใช้ทั้งสองอันควบคู่กัน ทุกครั้งหลังสระผมก็จะต้องทำ Treatment หรือใส่ครีมนวดผมนั่นเองว่าง่ายๆ คือเพราะว่าผมอ่ะจริงๆให้ซูมดูใกล้ๆ ผมมันมีความแห้งที่ปลายผมอยู่นะ เพราะว่าเราเป็นคนทำสีผมไง ซึ่งอันนี้ดูดีขึ้นมาแล้ว เพราะว่าเกิดจากการที่เราไดร์ผมหลังจากสระผมทุกครั้งอะไรเงี้ยค่ะ ไม่ไม่ได้ปล่อยให้มันแบบเฮ้ยชี้ฟูแบบแห้งเองจนหมด เคยมีบางครั้งเหมือนกันที่แบบปล่อยให้ผมแห้งเองแล้วคิดว่าผมจะตรง ซึ่งมันไม่ใช่ <laughs> มันก็จะมีความแบบฟูๆหย่อยๆ เราก็จะต้องใช้ไดร์เป่าผมช่วย แล้วการใช้ไดร์เป่าผมมันก็คือผมโดนความร้อนอย่างหนักหน่วงใช่ไหมคะ มันก็ทำให้ผมเสียความชุ่มชุ่มชื้นแห้งแตกปลายได้เหมือนกันนะคะ การสระผมและบำรุงผมทุกครั้งก็จะเป็นอะไรที่ดีมากนะคะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าขั้นตอนการไดร์ผมใช่ไหมคะ เราก็จะต้องแบบเหมือนพ่นสเปรย์เพื่อให้ ผมเนี่ยมันปกป้องจากความร้อนหน่อย เราก็จะใช้ตัวนี้ค่ะ เป็น Argan Oil นะคะ ตัวนี้เพิ่งจริงๆจะบอกว่าเพิ่งได้มาใหม่แล้วก็ปลื้มมากนะคะ ตัวนี้สั่งมาจากอเมริกาพอดีฝากเพื่อนซื้อ แต่ว่าเขาบอกว่าเป็น Argan Oil of Morocco Morocco อยู่มันอยู่แถบไหนอะป๊าป๊า
อยู่แอฟริกา
แอฟริกา คือ
เหนือหน่อย
พองงพอพูดแบบชาติต่างๆแล้วมันอยู่บนโลกไหน
ใกล้สเปน
บนส่วนไหนของโลกใบนี้นึกไม่ออกแล้ว แต่ว่าเราได้มาจากอเมริกานะคะ พอดีมีพี่ที่รู้จักกันเขาแบบเปิด pre-order นะ ขวดนี้ก็ประมาณเราจ่ายเขาไป สี่ร้อย บาท ซึ่งจริงๆ ถ้าพวกแม่ค้ารับ pre-order ก็น่าจะราคาสูงไปกว่านี้ เพราะเขาคิดราคาทุนให้เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้ดียังไง ดีตรงที่สเปรย์แล้วผมไม่มันเยิ้ม มันคือน้ำมัน แต่น้ำมัน แต่ทำให้ผมไม่มันเยิ้มนะคะ มันก็คือเหมือนเป็น oil oil เคลือบผมเบาๆนะคะ ที่สำคัญเวลาฉีดแล้วเนี่ยละอองมันฝอยมากนะ เราฉีดแค่แบบ แค่ช่วงที่ปลายผมประมาณแบบ ห้าหกฟุตแค่เนี้ยจบ แล้วเราก็ ถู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 สางๆ แล้วเราค่อยไดร์ผมอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะดีมากตัวเนี้ย love love ถ้าใครสั่งได้นะแนะนำเลย ส่วนของไทยๆบ้างนะคะ ถ้าใครคิดว่าเฮ้ยฉันแบบตามหายากนะ น้ำมันมะพร้าวก็เป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากๆนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นพวก Silky Oil Silky Hair Coat นะคะ ทำจากน้ำมันมะพร้าวนะคะ ตัวนี้จะบอกว่าไม่เคยใช้ มีคนส่งมาให้ เขาจะเสียใจไหม เขาเวลาส่งมาให้เราฟรีนะ แต่เคยอ่านสรรพคุณเยอะแยะมากมายแล้ว คือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นมันมีคุณคุณประโยชน์มาก แม้กระทั่งเรา ตักกิน กินแบบกลืนลงคอเลยอะ่ะ มันจะช่วยแบบเขาเรียกอะไร มันช่วยกระตุ้นการเผาผลาญแล้วก็ช่วยลดน้ำหนักได้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ หรือบางคนอาจจะเอามาทาผิว ทาสำหรับคุณแม่ท้องแก่ผิวแบบกันผิวแตกอะไรเงี้ยค่ะ ก็ช่วยได้เหมือนกันอะไรเงี้ย ทาตามที่ด้านๆ คือเรียกว่าสารพัดประโยชน์ แล้วก็คือมันเป็นน้ำมันที่ ดีต่อสุขภาพว่างั้นเถอะนะคะ ใช้ได้ทั้งภายนอกภายในเลยนะคะ ซึ่งถ้าใคร ไม่ลำบากก็ลองไปหาจริงๆ ยี่ห้อมันมีสารพัดเยอะแยะมากมายเลยนะ อันนี้จำไม่ได้ว่าเพื่อนคนไหนให้มานะ ก็ลองดูค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็นน้ำมันใส่ผมที่เป็น Hair Serum and Crystal นะคะ จะเห็นว่า ก่อนที่เราจะมาเจอตัวนี้ นะ อันนี้มันคือลูกรักตัวเก่า แต่มันข้อเสียคือมันมันอะ เพราะว่าลักษณะครีมปั๊มอะมันไม่ใช่สเปรย์ฟืดๆอะมันแบบมันเป็นอย่างนี้ให้ดู มันเป็นน้ำมันแบบเหลวๆอย่างเงี้ยค่ะ แต่แต่ว่าเราบีบนิดนึงใช่ปะเราก็คลึงคลึงข้อมือแล้วก็ลูบปลายผมอะไรเงี้ย อย่าลูบไปถึงรากผมนะ เพราะว่าเวลาความมันบนศีรษะเราอ่ะ มันจะเริ่มจากแบบรากผมขึ้นมาใช่ปะถ้าเราแบบใส่ตรงช่วงรากผมอ่ะ มันจะทำให้หัวเราแบบแฉะเยิ้ม หัวดูเปียกดูแบบเหมือนเราหมักหมมไม่ได้สระผมมาหลายวันแล้วอะไรประมาณเนี้ยค่ะ คือตัวนี้ก็ดีอย่างที่บอกแต่ว่าต้องใส่แบบน้อยๆ แล้วก็ราคาไม่แพง ตัวนี้ได้มาจาก ร้านขายส่งพวกอุปกรณ์ทำผมอะค่ะ อ่า ตัวนี้ก็คือจะใช้ดีตามพวกขายดีตามพวกร้านแบบร้านเสริมสวยอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็จะเป็น Hair Treatment นะคะ ที่สำหรับ for damage and splitted hair แปลว่าอะไรไม่รู้ ผมเสีย ผมแตกนะ ในนี้ก็จะมีส่วนผสมของ sunscreen ป้องกันแสงแดดด้วยนะคะ แล้วก็มีวิตามิน อี มี jojoba oil ทั้งหมดทั้งมวลก็คือดีต่อผมทั้งหมด ตัวนี้เนี่ยมันเหมือนจะเป็น Treatment บำรุงผมแหละ เอาจริงๆต้องพูดมาอยู่ขั้นนี้นะ แต่ระวังผิดตำแหน่งเราเลยลืมพูดไป ตัวนี้จะใช้นานๆครั้งนะคะ ชื่ออะไรไม่รู้มันเป็นภาษาญี่ปุ่น แล้วมันเป็นแพ็คหนึ่งที่แบบมีสี่มีแบบนี้สี่อันอยู่ในแพ็คราคาห้าร้อยเยนก็ประมาณ ร้อยกว่าบาท หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ซึ่งเวลาใช้แต่ละครั้งเราก็จะเด็ดออกมาแบบนี้ค่ะ เนี่ยหนึ่งอัน บิดหัว แล้วก็ชโลมผมหมักผมไว้หลังจากเราสระผมนวดผมเสร็จแล้วนะคะ มันดูเหมือนปริมาณน้อยนิด แต่เอาจริงๆ คือมันก็ทั่วหัวเหมือนกันนะ ปกติเราใช้ครีมนวดผมเราจะใช้เยอะกว่านี้อีกเยอะมากเลย แต่แค่ตัวเนี้ยเหมือนมันเป็น Treatment แบบเข้มข้นขั้นสุดอะค่ะ ซึ่งมันทำให้ช่วงนี้แหละที่เราเพิ่งเริ่มเอามาใช้อีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันแพงนานๆใช้ทีทำให้รู้สึกว่าเออผมมันรู้สึกดีมากขึ้น แต่กระนั้นเองนะคะ การที่มาดามแอนเป็นคนที่ผมตรง ผมมีน้ำหนักมากเกินไป มันมีข้อเสียเหมือนกันนะ ข้อเสียมันคืออะไรรู้ป่ะ ลอนผมแล้วอะแป๊บเดียวคลายหมดเลย
ใช่ค่ะ เวลารวบก็ลำบาก
แล้วรวบก็ลำบากแบบผมแบบทิ้งทิ้งทิ้งดิ่งตรงมาก คือจริงๆเคยเล่าก่อนเราเคยสมัยเรียนมหาวิทยาลัยนะ เคยไปมันจะมีช่วงฮิตยืดผมตรง เขาเรียกว่า rebonding เนาะยุคนั้นคือแบบผมแบบตรงเดะเลย เราก็ไม่ชอบแบบนั้น พอยืดออกมาแล้วเขาบอกว่าให้ปล่อยให้แห้งเอง เดี๋ยวผมก็ตรงเอง ซึ่งเอาจริงๆก่อนหน้าที่จะไปยืด ผมก็เป็นลักษณะแบบนี้อยู่แล้ว เป็นคนผมตรงแบบนี้อยู่แล้ว แต่เราฟังเพื่อนมาว่าแบบ เฮ้ยสระผมเสร็จแล้วแกไม่ต้องไดผมอีกเลยนะเว้ย แกแบบสะบัดสะบัดสะบัดเงี้ย แกออกจากบ้านได้เลย มาดามก็สะบัดมั่ง ปรากฏหัวก็ยังฟูอ่ะ แล้วสุดท้ายก็ต้องไปพึ่งไดร์เป่าผมอีกอยู่ดี คือบอกแล้วไงว่าเป็นคนที่แบบกับผมอ่ะ ต้องเป็นคนที่แบบผมต้องตรงแบบเนี้ย ถึงจะออกจากบ้านได้อะไรประมาณเนี้ย ก็เลยคิดว่ามันไม่ใช่ทางออก เพราะฉะนั้นมาดามจงอย่าทำอะไรกับผมอีกเลย นอกจากทำสีผมแล้วมาดามก็พึ่งไดร์เป่าผมไดร์เอง เข้าไปนะคะ เคยเชื่อไหมหลายคนเชื่อไหมว่ามาดามแอนเนี่ย จะบอกว่าเห็นผมตรงแบบนี้ เห็นเราแบบแต่งตัวแบบนี้ คือเข้าผมนับครั้งได้นะ ปีหนึ่งประมาณสองครั้ง ก็คือทำสีปีละสองครั้งแค่นั้นเอง ซึ่งเนี่ยทำทีก็ปล่อยให้งอกจนยาวแล้วค่อยไปทำใหม่อะไรเงี้ย ผมจะไม่ได้แบบ เปลี่ยนสีทุกเดือน ซึ่งสิ่งนั้นก็ไม่ดีเนาะ เพราะว่ามันทำให้ผมเราเสียได้ง่ายขึ้นอะไรเงี้ย ผมยิ่งอ่อนแออะไรเงี้ย ก็ลองดูแล้วกัน ตรงนี้ก็เป็นเทคนิคทั้งหมดนะคะ เข้าร้านทำผมอย่าบ่อย พยายามสระเอง ใช้ไดร์ให้แบบจำเป็นจริงๆ เวลาเราสระผมอาบน้ำเสร็จจะไดร์ผมเนี่ยก็อาจจะต้องปล่อยให้ผมมันแห้งเองสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอะไรเงี้ย หรือใช้ลมเย็นธรรมดาเป่าอะไรเงี้ย ก็จะเป็นหวัดอีกใช่ไหม ข้อจำกัดเยอะค่ะ นี่แหละจะทิ้งไว้ให้ผมแห้งเองประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พอเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มันยังชื้นๆอยู่ เราค่อยไปไดร์ผม ก่อนไดร์ก็คือพ่นสเปรย์ปกป้องผมนิดนึงนะคะ แค่นี้เราก็จะได้ผมที่สลวยสวยเก๋มีน้ำหนักจนเกินไป แล้วก็ไดร์ไม่อยู่ แล้วก็ม้วนไม่อยู่ด้วย โอเคค่ะ นี่ก็จะเป็นเคล็ดลับทั้งหมดนะคะ ใครใครเอาไปใช้ตามก็ตามดู Shampoo ของบำรุงทั้งหลายแหละมันมีเยอะแยะมากมาย ก็เลือกที่เหมาะกับตัวเองละกันค่ะ อันนี้ก็เป็นไอเดีย สำหรับวันนี้มาดามแอนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไปละ บ๊ายบาย